สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุภชาฟาร์มนะครับ ก็วันนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์นะครับที่2นะครับวันศุกร์ที่2เมษายนนะครับ <coughs> อ่ะวันนี้ก็เข้ามาอยู่ที่แปลงพริก แปลงที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ได้อายุ2เดือนแล้วนะครับพริกของสุภชานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะวันนี้ นะครับ อาการใบไหม้อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกสักแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็คงจะเข้าไร่เข้าสวนกันนะครับ ก็คงจะ หลายๆคนก็คงจะไม่มีเวลามาดูเนาะเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปนี้นะครับ ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ศึกษากันต่อนะครับ อ่ะสวัสดีครับน้องพันพัน <laughs> เจ้าแรกโอเค ก็ เข้าสู่ฤดูฝนน่ะต่อไปนะครับ จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ร้อนจัดก่อนนะครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษาแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่2นะครับ แปลงใครที่ใช้ระบบของสปริงเกอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ แต่ปัญหา หลักนะครับ ปัญหาหลักคือ หญ้ามันรกนะครับ แล้วถ้าไม่ได้คุมพยางเนี่ยยิ่งแล้วเลยนะครับ ปัญหาปัจจัยหลักก็คือหลาย ๆ คนบอกว่า ไม่ได้คุมพยางพอหญ้ามันรกเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคของแมลง เรื่องของแมลงเข้าแปลง เรื่องของแมลงสะสมในแปลงจะทำให้พริกมีปัญหาหงิกงอ นะครับ วันนี้ผมจะมาชี้ชัดให้ฟังนะครับ ว่าแปลงที่ปล่อยรกๆเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหากับโรคของพริกไหม ว่ามันจะมีปัญหากับแมลงไหมนะครับ แล้วมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นพืชมันจะเป็นยังไง อะไรเงี้ยให้ดูนะครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ วันนี้วันที่2เมษายน พริกแปลงนี้คือของผมทำพันธุ์ของสุปชาไว้ นะครับ เนี่ยต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ละ เห็นไหม มองไม่เห็นเลยนะว่าหญ้าหรือพริกอ่ะ พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ <laughs> นี่ต้นพริกอยู่นี่ นะครับ เห็นไหมดูหญ้าเนี่ย อันนี้คือผมตั้งใจนะ อันจริงๆคือตั้งใจเลยเนี่ยเห็นไหม ตั้งใจปล่อยเลยว่าให้หญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาวัดกันเลยว่า แมลงมันจะกวนไหมหนอนแมลงอะไรเงี้ยมันจะกวนพริกปะ แล้วมันจะ มีไหมว่าแบบปัญหาใบหงิกใบงอ ใบพุน มาดูไร่สุปชาสิว่ามัน เป็นอย่างที่พูดไหมเนี่ยดูนะครับ มองให้เห็นเลยเนี่ยหญ้าเนี่ย ทั่วอาณาจักรเนี่ย ต้นพริกทั้งนั้น เนี่ย ผมพาเดินดู วันนี้จะมาบอกเทคนิค นี่แมลงทั้งหลายนี่ ไอ้พวก ตั๊กแตนกัดต้นกัดอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หญ้าอย่างนี้นะนี่พริก นะครับ ให้เห็นนะครับ ให้เห็นให้ดูเลยนี่ อัน <coughs> นี้คือพริกเข้าระบบ147ระบบ135 <coughs> แล้วก็วนเข้า147รอบที่2แล้ว นะครับ ใส่ปุ๋ยไป1เที่ยวนะครับ ขึ้นปุ๋ยรอบที่2วันนี้ ตอนนี้พริกอายุ62วัน นะครับ62วันก็จะต้นอยู่ประมาณนี้ นะครับ ให้ดู เห็นกันเลยนะครับ ว่าเนี่ยผมกำลังจะเอาคนมาเก็บแปลง เอาคนมาเคลียร์ในพื้นที่แปลง นะครับ ก็ปลูกแบบ ปล่อยอะแต่เดินยาในระบบให้เห็นเลยว่า สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปเก่งตึงเครียดกับเรื่องของหญ้าเนี่ย ว่ามันจะมีปัญหาไหม นะครับ ดูนี่ ดูนะพี่ๆเพื่อนๆดูนะ ดูไปทีละวีคนะครับ แล้วก็เข้าใจศึกษาพร้อมๆกัน อ่ะ นี่ ดูฝั่งนี้กันบ้าง เห็นไหม เนี่ย <coughs> ผีเสื้อกลางคืนเยอะนะครับเนี่ยผีเสื้อกลางวันก็เยอะเห็นไหมเยอะแยะไปหมดบิน เนี่ย ดูดิว่ายอดมันเป็นอะไรไหม ผมให้ดูเลย เนี่ย นะครับ เห็นไหม นี่พริกอายุ2เดือนนะ นี่2เดือนเข้าลูกงามละนะครับ60วันนะครับ นี่ ปลูกเมื่อกุมภาเนี่ยเห็นไหม <coughs> ให้ดูก่อนให้ดูเป็นช็อตนี้ไปก่อน จะได้เข้าใจเห็นไหม เนี่ยความรกนะครับไม่ใช่อุปสรรค พูดกันตรงๆเลยว่าความรกไม่ใช่อุปสรรคอุปสรรคคือการเดินยา ว่าคุณเนี่ยจะเดินเข้าระบบเข้าวิธีให้มันถูกต้องตามกฎตามเกณฑ์ของผมตั้งไว้หรือเปล่า นะไอ้เรื่องที่สองคือตัวยาเรื่องที่สองคือตัวยานะครับ <coughs> ตัวยาเนี่ยคุณมีครบหรือเปล่า นะทุกวันนี้ผมถึงการันตีถึงกล้ามั่นใจว่าเดินยาในของสุภชาฟาร์มแม้กระทั่งแปลงรกแปลงอะไรก็ แมลงทำอะไรไม่ได้นะครับไม่ว่าหนอนไม่ว่าแมลงทำอะไรไม่ได้ดูนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีหนอนนะหนอนหนังเหนียวหนอนอะไรมันต้องมีแปลงมันรกขนาดเนี้ย รกระดับ 100% พูดอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ย รกระดับ 100% นะพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนี่ย รกระดับ 100% เห็นไหมเห็นไหมเถาวัลย์อะไรขึ้นพันต้นพี่ไปหมดเลยเนี่ยทั่วมั่วไปหมดเนี่ย ผักคงผักขม เนี่ยมองไม่เห็นโคนต้นแล้วครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> แต่จะไม่เห็นโคนแล้วเนี่ย ดูความรกดิ เห็นปะ อันนี้ให้ดูนะความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงคือเอามาคุยกันเลย จะได้เข้าใจกันนะครับเนี่ย นี่โดนรอยจิ้งหรีดกัดเห็นไหมจิ้งหรีดกัดต้นนี่ เห็นไหมจิ้งหรีดแท้เนี่ย จิ้งหรีดแท้เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรนะครับ นี่สวยสดงดงามเหมือนเดิม เห็นปะ ให้ดูเนี่ย เก็บไม่ไหวนะครับทำดีๆอ่ะไม่ต้องไปคิดเยอะ ยาเข้าระบบดีๆพอ เนี่ย เห็นไหมรกขนาดระดับ 100% น่ะผมบอกเลยเนี่ย ไอ้คือว่าต้นมันกระหล่อมกระแหลมที่มันหายไปนอนไปคือผมไม่ได้ค้ำมันผมตั้งใจผมจะปล่อยว่าพันธุ์ของผมอ่ะว่ามันจะทนในสภาวะเกี่ยวเรื่องของการล้มโดนพายุโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูนะไอ้เรื่องความดกไม่ต้องพูดนะครับผมรับประกันและก็การันตีนะ ถ้าใครชอบดกๆและผลใหญ่อ่ะผลหนาเปลือกหนาไส้หนานะครับลำแกนหนานะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยเรื่องดอกใหญ่คุณภาพก้านดอก คุณภาพก้านเม็ดอันนี้พริกเพิ่ง2 เดือน เห็นไหม เนี่ยไอ้เรื่องความดกพี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัว นะครับติดทุกข้อ กลัวแต่ว่ามันจะหักอย่างเดียวระบบผมอ่ะอันนี้คือพูดเลย นะครับ ไม่ต้องไป แบบ ยังไงอ่ะวันนี้เข้าแปลงนี้นะครับเอายาตัวนี้มาใช้แล้วดีอย่างนี้ไม่เอาเอาอย่างนี้เลยครับให้ดูความเป็นจริง เนี่ย ให้ดูว่าพริกโลกๆอย่างนี้มันดกอย่างที่พูดไหมเนี่ยเอาเนี่ย ดูว่ากิ่งหนึ่งขึ้น 2-3 ลูกเนี่ย เนี่ย นะครับดูนะครับอันนี้คือเข้าระบบยาไปแล้ว เข้าระบบยาเรื่องของ147แล้วก็135นะครับต่อไปก็จะเดินระบบต่อเนี่ยเอายอดชุดนี้ เนี่ย ความสวยงามไม่ต้องกลัวนะผมรับประกันคุณภาพของเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ผมจัดเซตให้กับพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยจะล้มจะนอนนะครับ จะล้มจะนอนจะเอียง เนี่ยดู นี่เก็บไปตำส้มตำได้ ผักบุ้งนี่กำละ5 บาทแล้วนะเนี่ยนี่ผมปล่อยไว้เนี่ยผมตั้งใจในกำละ5 บาทครับนี่ เนี่ยเห็นไหมกำละ5 บาทนะแม่ค้าส้มตำ นี่ผมเอามาปลูกไว้นะครับในร่องนะครับเอาไว้ทำ ส้มตำกินเนี่ยเห็นไหม นี่นอกเรื่องนอกเรื่อง <laughs> โอเคเห็นปะเนี่ยดูไหม เห็นไหมพริกนะครับต้นที่ว่ามันรกๆเนี่ย พี่เพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวเนี่ยหนอนไม่มีเลยนะครับไม่มีสักต้นเดียว ปัจจัยหลักที่ทำให้พริกใบไหม้อีกกรณีหนึ่งนะครับนอกเหนือจากการที่เราใส่ปุ๋ยนะ เนี่ยมันจะมีแบบนี้เห็นไหม ปัจจัยหลักคือเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าเวลาช่วงตั้งแต่เที่ยง ไปยันบ่ายโมงอ่ะ ยันบ่ายโมงยันถึง3 โมงเย็นเนี่ยน้ำในท่อแป๊บเนี่ย <coughs> มันเยอะนะ เนี่ยท่อมันตากแดดอยู่แบบเนี้ย อันนี้คือเทคนิคนะครับจะบอกให้ฟังแบบให้เข้าใจคือท่อมันตากแดดอยู่ปุ๊บพอเราลดไปปุ๊บนะครับมันจะมีอาการลักษณะใบไหม้ เพราะว่าน้ำมันร้อนเนี่ยใบมันจะไหม้แบบนี้ เนี่ยไม่ไหม้ด่างๆนี้อันนี้คือโดนน้ำร้อน อันนี้ผมตั้งใจทำไว้เนี่ยให้คนงานมาเปิดตอนน้ำร้อนเห็นไหม นี่ใบไหม้แบบนี้มันไม่หงิกนะอันนี้คือลักษณะอาการใบไหม้คือลักษณะน้ำในท่อที่มันมีความร้อนเดี๋ยวผมดึงท่อให้ดู จะรู้ได้ไงว่าน้ำ มันมีไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยนะครับให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี่ เนี่ยน้ำในท่อมันมีนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย น้ำในท่อมีเต็มเลยนะค้างท่ออยู่เนี่ย พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันร้อน พอร้อนเนี่ยมันไปกระโดนใบพริกเนี่ยไอ้ละแวกใกล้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 ท่อแบบนี้ไม่เป็นนะ นี่มันจะเป็นลักษณะนี่ห่างมาประมาณ 3-4 เมตรนี่ ห่างมาเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าน้ำมาที่มันอยู่ปลายปุ๊บที่มันออกจากปลายฟุบฟุ่มออกเงี้ยใช่ไหม มันออกจากปลายปุ๊บ มันก็จะไปโดนใบ รัศมีวงกว้างมันก็จะกระจายออกไปก่อนกระจายออกไปหลายเมตรมันก็จะไปโดนต้นอื่นก่อนต้นที่ว่าอยู่ในละแวกนั้น คือให้ดีให้น้ำช่วงเช้า นะครับให้น้ำช่วงเช้านะครับมันจะลดปัญหาเกี่ยวกับการของใบไหม้ได้ดีที่สุด นะครับ และอย่างแปลงพริกไร่ผมอย่างเงี้ย ผมให้น้ำ2 วันครั้งหนึ่งนะ ถ้าเป็นสปริงเกอร์เนี่ย นะวัดยังไงระบบน้ำ นี่มาดูแบบนี้ อันนี้คือขาดน้ำ นี่คือขาดน้ำขาดน้ำในระดับ 10% เท่านั้น เห็นไหมเหี่ยวแบบนี้ อันนี้คือขาดน้ำ ขาดน้ำอย่างเงี้ยอยู่ได้นะ ไม่ต้องไปกลัวว่าดอกจะหล่นดอกจะร่วง ปัญหานู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วง เนี่ยขอแค่ว่าพี่ๆเพื่อนๆเข้ายาในระบบได้หรือเปล่า นะครับ เห็นไหม ต้องกลัว นะครับเนี่ยเหี่ยว ระดับ 10% นะแค่นี้ เหี่ยวแบบนี้ไม่มีปัญหาไม่ตายนะครับเดี๋ยวรดน้ำก็ฟื้นแต่เราไม่ต้องไปรดตอนนี้ ไปรด พรุ่งนี้เช้า นะ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วอีกประเด็นหนึ่ง ปัจจัยหลักแล้วก็สิ่งที่จะพูดให้ฟัง นะครับ สิ่งที่จะพูดให้ฟังคืออันนี้คือหลักการและเหตุผลด้วยความเป็นจริงนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่คือทำพริกมาน่ะ ทำไมพริกของผมในไร่เนี่ยในสวนเนี่ย นะ ทำไมฉีดยาไปแล้วเนี่ยคนที่ใช้ยาในระบบสุประชาทำไมใบถึงไม่มีคราบเลย เนี่ยทำไมใบมันถึงไม่มีคราบขาวๆแบบยา นะครับติดอยู่อย่างเงี้ยมันทำไมถึงไม่มีเลย นะครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะยาที่เรามิกอ่ะ ยาที่เรา mix เนี่ยเราทดลองและทดสอบมาทุกอย่างแล้วทำไมผมถึงบอกว่าให้ใช้ในตามที่ผมกำหนดเท่านั้น ใส่ยา5ซีซีบางคนขำนะ มันใช่เหรอพี่ใส่5ซีซีผมใส่4 30ซีซียังไม่กระเตื้องเลยพริก เนี่ยยาแปลงนี้ผมเดินระบบ1 4 7 1 3 5เนี่ยยาใช้แค่นี้ยาแมลงก็ใช้ตามอัตรา30ซีซี40ซีซีคือ max สุด เห็นไหม นะครับคนที่ฉีดใบ นะครับแล้วฉีดกอง อันนี้คือเราพ่นอ่ะเราพ่นเป็นสเปรย์ฝอยๆฟืดเป็นฝอยเข้าไปแค่นั้นพอคุม พ่นแบบนี้ พ่นลงขึ้นบนแล้วก็พ่นตะแคงลงล่างช้อนขึ้น เห็นไหม พ่นลงแล้วก็ตะแคงเนี่ยพ่นลงนี้ปุ๊บแล้วก็ตะแคงขึ้น เนี่ย ไม่ต้องกลัวเนี่ย พ่นไปเลย เห็นไหม พ่นเสร็จปุ๊บแล้วมันจะเป็นไง ตอนนี้มันก็แค่ใช้ละอองฝอยๆไม่ต้องไปพ่นจี้แบบติดอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ มันมีผลกับก้านดอกเขาเนี่ยมีผลกับก้านดอกมีผลกับดอกใหม่ เนี่ย นี่ ให้ดูแมลงตัวฉกาจเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมาเกาะเงี้ยพี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะปล่อยนะครับแล้วก็เดินยาเข้าระบบไว้ ไม่ต้องห่วง นะครับ เนี่ยปัญหาผมแทบไม่มีเลย ขนาดพริก ปลูกแบบสภาพเนี้ย ปลูกแบบสภาพที่พี่เพื่อนคิดว่าไม่ใช่แปลงพริกอ่ะและนี่คือตั้งใจทำให้ดูเลย นะ เนี่ย นะครับสองเด้ง สองเด้งสองเด้งคืออะไรนี่ ผักบุ้ง ตั้งใจก็เดี๋ยว จะเก็บโคนออกแล้วเนี่ยครับเห็นไหมผักบุ้งผักบุ้งอันนี้ถ้าใครตำส้มตำห้ามพลาดนะ ต้องปลูกไว้กินนะครับเนี่ยผักบุ้งนาเนี่ยสุดยอดผมบอกให้ เนี่ยกินกับส้มตำเนี่ยอย่างอร่อยเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง พอเราฉีดยาเสร็จใช่ไหมพอใบมันเกิดอาการคราบขาวๆนะครับเนี่ยพอมันเกิดอาการคราบขาวๆเสร็จปุ๊บคราบขาวก็จะเต็มที่ใบมันผมบอกได้เลยนะว่ามันไม่ดีนะมันไม่ดีเพราะอะไร เพราะว่าพืชมันจะสังเคราะห์แสงไม่ดี ไอ้คราบขาวๆพวกนั้นนะคือสารทั้งหมดทั้งมวลที่มันไม่ละลายอ่ะถือว่ามันผสมแบบไม่คงที่อ่ะ นะครับมันผสมแบบไม่คงที่แล้วมันจบเลย ทำให้พืช หยุดการชะงักเติบโตไปโดยกระทันหันแล้วโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะ อันนี้คือผมบอกเลยนะครับผสมยาหนักเนี่ย มีผลทุกอย่างทำไมผมจะรู้อ่ะทำไมผมถึงรู้อ่ะ ไออย่างนี้ใช้ยาหนักไออย่างนี้ขาดน้ำไออย่างนี้ใส่ปุ๋ยเยอะไออย่างนี้ทำไมผมถึงรู้ผมทำทุกระบบคือผมทดลองหมด อันนี้คือส่วนตัวของเรา ส่วนตัวของผมนะครับ ในช่วงระหว่างพริกถูกแบบนี้เราต้องช่วยกันประคองกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆช่วยกันประคองนะ สำหรับคนที่ลงใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยไม่ต้องกลัว นะครับ ยังไงพริกปีนี้แพงแน่นอน อ่ะมาดูแปลงนี้มั่งมาดูพริกหยวกมั่ง เห็นไหม อันนี้ตระกูลดอกก้ม ตระกูลดอกก้มเนี่ยรกขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมนี่รกจนนอนเนี่ยเห็นไหม ลูกติดดินเนี่ย2 เดือนเท่ากันอายุเดียวกันนะครับดูนะดูความรกนะครับความรกระดับ100นะ นี่ใช่ต้นพริกหรือเปล่าอ๋อต้นพริกอยู่นี่ <laughs> เห็นไหม เนี่ย รกระดับ100แล้วทำไมใบพริกผมไม่เป็นไรเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรกระดับ100อ่ะ เห็นปะ นู่น เห็นไหมอันนี้คือเรียกระดับรกระดับ 100% เลยปะ ไม่ต้องขำแล้วพี่ <laughs> อันนี้มันเรื่องจริงเห็นปะเนี่ยทำไมใบพริกไม่เป็นไรเลย ใช่ไหม อันนี้คือ เรื่องของคุณภาพยานะครับ ที่เดินไว้ 100% หลุดวีคไม่ได้เนี่ย เอาให้ดูมะเขือเทศมาก นี่ก็เยอะจัดถ้าใครจะกินตำส้มตำมาบ้านผมเลยนะ เห็นไหม นี่มะเขือเทศอันนี้สีดา ตำส้มนะครับเนี่ยเห็นไหม เพี้ยไฟไรแดงเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยจักจั่น โอ้โถ ไม่ต้องกลัวครับไม่ได้กินนะครับเนี่ยมีบ้างนี่หนอนชอนใบ นี่แต่มันรกระดับ 100% อ่ะเห็นไหมเนี่ยแปลงมะเขือเทศอ่ะ เห็นไหมความรกเป็นอุปสรรคไหมเนี่ยหนอนกินไหมเนี่ย ดูสิว่าหนอนกินไหมแป๊บนึง นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือให้ดูเนี่ยให้ดูด้วยความชัดเจนเอาเห็นไหมต้นมันอยู่นี่ ต้นมะเขือเทศนี่ลูกก็อยู่นี่ เห็นไหม ไม่เป็นไรเลย เนี่ยถ้าฉีดยาเข้าใบเมื่อไหร่ปุ๊บพืชก็จะดูดไปที่ลูกที่ผลที่ต้น นะครับปัจจัยหลักพี่ๆเพื่อนๆต้องทำไง ฉีดยาให้ตรงใบฉีดยาให้ตรงจุด เห็นไหม เนี่ย ไม่เห็นมันเป็นไรเลย เนี่ย ผมทำเอาผลผลิต นะครับ ไอเรื่องความสะอาดอะ เอาไว้เทท่านเทนที่สอง ผมทำเอาผลผลิตผมก็ต้องได้ผลผลิต นะ <coughs> สิ่งนี้คือทำให้ผมอยู่รอดผมบอกเลยไม่ใช่ว่ามาทำแปลงให้สวยๆแล้วมาโชว์แบบ ขายแต่ของเงี้ยไม่เอามันไม่ดีหรอกหลอกลวงเกษตรกรด้วยกันน่ะ <coughs> นะครับผมบอกเลยกล้าพูด อ่ะมาดูวิธีการผสมยาที่แบบว่า สารผงสีขาวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเข้ามาในบ้านแล้วร้อนแล้ววันนี้พอได้งานครึ่งวัน เนี่ยนะครับได้ตำส้มแล้วไอ้มีทั้งอะไรนะ ผักบุ้งมีทั้ง ไอ้นู่น <laughs> มะละกอ นะครับ มะละกออะไรก็มีนะครับพริกเพิกอะไรแล้วก็มีครบหมด <laughs> โอเคถ้าอยู่บ้านนอกก็โอเคเนาะอ่ะมาดูนี่นะครับ <coughs> ไอ้ยาพวกเนี้ย เนี่ยมันเป็นตัวโอเวอร์มิกนะครับมันเป็นผงสารสีขาวพอเราผสมน้ำไปปุ๊บมันจะทำให้เกิดใบอะขาว นะครับให้เกิดใบขาวเนี่ยไอตัวอย่างเช่นพวกเนี้ย เนี่ยอย่างพวกนี้คีออนเนี่ยพวกโมซิมัสเนี่ยมันจะเกิดสีขาวนะบะน้ำมันจะเป็นสีขาวเลย เนี่ย มันจะเกิดสีขาวทันที นาทีนี้จะพูดให้ฟังแบบชัดชัดชัดเจนไปเลยนะครับไม่ต้องไปอ้อมค้อมเนี่ยทำไมทุกครั้งต้องใส่ ไอตัวนี้แหละมันทำให้ เมื่อกี้มีสายเข้าไอตัวเนี้ยมันมีความจำเป็นจริงๆผมถึงบอกมันมีความจำเป็นมากที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้ไอ สายเข้าแป๊บนึงนะครับ เนี่ยไอพวกเนี้ย มันมีความจำเป็นทั้งหมดเห็นไหม มันมีความจำเป็นทั้งหมด เนี่ยมันจะปรับให้พวกเนี้ยไม่ให้ไปกองที่ มันก็ <coughs> จะทำให้ พืชอะสังเคราะห์แสงได้ดีเนี่ยพอยาพวกนี้ไม่เป็นคราบขาว นะครับพืชก็จะสังเคราะห์แสงได้ดี นะครับก็จะกินอาหารได้ดี นะครับพืชก็จะกินอาหารได้ดี เห็นไหม เนี่ยมันไม่มีคราบขาวมันโดนแดดมันโดนอะไรมันก็จะสังเคราะห์แสงของมันได้นะครับ เห็นไหมแบบเนี้ย ฉีดยาอย่าไปฉีดยาหนักนะครับผมเห็นหลายคนแล้วบางคนผสมยาพวกเชื้อราพวกตระกูลไมโครเซฟพวกตระกูล อะไรที่ว่ามันเป็นแบบ ตระกูล copper สีฟ้าผงฟ้าพวกตระกูลยาเงี้ยเนี่ย ทำให้พืชเรามันสังเคราะห์แสงไม่ดีถ้าสังเคราะห์แสงดีอาหารเพียงพอพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ดกทุกข้อ เนี่ยตาย ไอเนี่ยแปลงยาวไหมพี่ขี้หนูพันแปลงยาวนี่ผมทำเนี่ยไม่มีคนเก็บนะครับบ้านผมไม่มีคนเก็บนะ เนี่ย มันไม่มีคนเก็บเนี่ยผมนึกว่าปลูกใส่กระถางเอาไว้ตำอะไรนะกะปิ สุดยอดนะหอมมากเนี่ย แปลงยาวลูกผสมเนี่ยนะครับมาจากฉะเชิงเทราเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยแปลงนี้ก็จะมีแปลงของน้องพรพันธ์นะ ที่ปลูกอยู่ ก็เป็นตัวเดียวกันแต่ของผมมันจะเล็กกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ต้นฉบับจะไม่ใหญ่เท่าของเขา นะครับพันธุ์ก็กำลังจะตามของน้องเข้ามาอยู่เหมือนกันขออยู่ขออยู่ <laughs> โอเคเนาะ สาระและความรู้นะครับเทคนิคดีๆนะพี่ๆเพื่อนไม่ต้องคิดอีกนิดนึง ต้นพันธุ์ใครที่ไม่มีโรงเรือน เนี่ยกังวลนะไม่ต้องกังวล นะต้นพันธุ์ที่ไม่มีโรงเรือนไม่ต้องกลัวนะนี่ผมเอาไว้แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย <laughs> กลัวอย่างเดียวว่าน้ำฝนเม็ดใหญ่นะครับเห็นไหมไม่เป็นไร เนาะ เดินยาให้เข้าระบบนะครับจุดจบมันจะไม่เกิด นะสุภาษิตวันนี้จากสุภชาฟาร์มเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่รักในการเกษตรมีอะไรก็ติดต่อผมโดยตรงเบอร์โทรศัพท์ผม092 783นะครับ4288นะครับ ยังรักและเคารพพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับจากสุภชาฟาร์มนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ